ทดสอบห้องขยายท้ายรถตู้เวอร์ชันสอง รุ่นใหม่นี้พัฒนามาให้ผู้หญิงตัวใหญ่ๆคนเดียวก็กางได้ครับผม ลุก ไป นะครับเวอร์ชันแรกเราจะต้องใช้สองคนประกอบห้องนะครับยกสวมเข้าไป เวอร์ชันใหม่ เอาลืมแล้วแล้วรถตัวเองเปิดตรงไหนเนี่ย จะหาไงเนี่ย เอาล็อกล็อกล็อกค้ำค้ำค้ำโช้คหน่อยเอาท่อ พี วี ซี มาค้ำก่อน เนื่องจากติดตั้งบันไดนะครับบันไดมันหนัก โช้คเอาไม่อยู่เอาเอาแบบบ้านๆไปก่อน มันหลุดลงแล้วอ่ะทีนี้ปลดล็อก ปลดล็อกซ้ายขวา กดกดลงกดลงแล้วก็ดึงด้านข้างจะมีตัวล็อกนะครับของรางสไลด์อุตสาหกรรม ปลดตัวล็อกลง แล้วก็ดึงออกมา อ่ะหนัก ตอนนี้หนัก หนักเครื่องมือนะครับข้างบนเครื่องมือเพียบเลย เมื่อกี้เพิ่งอันนี้เพิ่งทำเสร็จนะครับ ดึงออกมาสุดย่างพอสุดมันจะล็อก ปึ๊บอ่าสุดแล้วทีนี้เราก็เอาขาตั้งลง ขาตั้งติด แล้วก็ใส่ตัวเสริมขา นะครับ ตัวเสริมขานี่จะทำให้ปรับปรับความสูงได้นะครับตามลักษณะของ พื้นที่จอดอยู่ ชุดขานี่เอาไว้เพิ่มความแข็งแรงนะครับเวลาที่ ติดตั้งแล้วเอาหมุนขึ้นขึ้นมานิดนึงหมุนขึ้นมาก่อนถอยออกมา เดี๋ยวเราพอมายกตรงนี้มันจะขึ้นเลย ปล่อย อ่านะครับ ชุดเดิมตอนที่เราดึงเตียงออกมาเนี่ยเราจะต้องประกอบ ฝาของห้องนะครับมันจะเป็นสามฝา แล้วก็ยกฝา สวมเข้าไปนะครับซึ่งลำบากมากนะครับ ตอนนี้คุณแม่บ้านให้ออกแบบใหม่ นี่ชุดฝาด้านหลังคือชิ้นนี้อ่ายก ชิ้นนี้ อันนี้เพิ่งทำเสร็จนะครับยังยังไม่สมบูรณ์ยังยังจะมีต้องเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อย แล้วก็ยกชิ้นนี้ ขึ้นมา แล้วก็จะต้องทำพวกตัวล็อกนะครับ มาล็อกมาล็อกพวกนี้ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่ง คือเวอร์ชันนี้มันจะติดออกมากับเตียงเลย มันจะง่ายต่อการ ประกอบนะครับ ง่ายต่อการประกอบมากขึ้น อ่าแล้วเราก็ทำตัวล็อก ล็อกพวกชุดนี้นะครับส่วนเรื่องน้ำเดี๋ยวจะมีเป็นเป็นแผ่นหนัง ติดตีนตุ๊กแกครอบมานะครับกันน้ำเข้า พวกบานหน้าต่างนี้เปิดได้นะครับลองเปิดหน้าต่างนี้ เป็นบานกระทุ้ง ชิ้นล่าง ชิ้นล่างมันจะมีเป็นแผ่นอะคริลิกขาวปิดนะครับ แล้วก็ข้างในจะมีมุ้งนะครับมีมุ้งติด มีมุ้งติด อ่ะนี่ครับ ห้องขยายท้ายเวอร์ชันสอง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะได้ห้องภายในรถตู้ของเราเนี่ยยาวขึ้นมาอีกหนึ่งเมตร วางเตียงสี่ฟุตได้พอดีนะครับ บรรยากาศข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ ท่านที่มีรถ campervan อยู่แล้วน่าจะนึกออกนะครับ พูดง่ายๆว่าเราจะได้ความยาวในตัวรถอีกหนึ่งเมตร ย้ำอีกทีนะครับ มีมุ้งด้วยครับ ไม่ใช่เปิดโล่งแบบนี้โอเคป่ะ?